สวัสดีครับจาก KD Project Racing ครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการถอดไส้ท่อนะครับผม เริ่มกันเลยก็ mark ตำแหน่งที่จะเจาะนะครับผม พอเสร็จแล้วเราก็ใช้เครื่องมือในการเจาะนะครับ โดยใช้ลูกทรายนะครับส่งกรวย เจาะเข้าไปตามขนาดของลูกยาง Akrapovic แท้ที่ไว้สำหรับ อุดรูนะครับ ก็ พอเราเจาะเราก็ วัดขนาดไปด้วย นะครับ เราอย่าเจาะเพลินนะครับ ถ้าเจาะเพลินรูใหญ่เกินไปยางมันก็ไม่สามารถที่จะอุดได้และมันก็จะไม่สวยนะครับ ก็วัดขนาด ให้เท่ากับยาง ก็วัดขนาดยาง Akrapovic แท้นะครับ ว่ารูมันโตเท่าไหร่นะครับ ก็ให้มันเล็กกว่ายางนิดนึงนะครับ เวลาใส่เข้าไปแล้วมันก็จะ พอดีแน่นนะครับ พอใส่แล้วเราเจาะเสร็จแล้วเราทำความสะอาดนะครับ ก็คือเป่าฝุ่น ผงคาร์บอนนะครับ ออกให้หมดนะครับ ก็ เราพอเสร็จแล้วเราก็จะใช้เครื่องมือนะครับ ลูกบล็อกเบอร์แปดนะครับ ที่เป็นตัว ทีขันน็อต ที่ ยึดกับไส้ท่อนะครับน็อตยึดท่อนึด น็อตยึดไส้ท่อใช่ครับน็อตยึดไส้ท่อ ก็ไขออกนะครับ ตามภาพเลยครับ ก็ดูตามภาพเอาไม่ยากนะครับ โอเค พอเราถอดน็อตออกมาเสร็จแล้วนะครับ พอถอดน็อตออกมาเสร็จแล้วมันก็จะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับ มันจะเป็น เอ็ม แปด นะครับ รู้สึกจะคูณ สิบ มิลนะครับ พอเราถอดออกมาแล้ว คราวนี้พอถอดออกมาปุ๊บ คราวนี้ถึงวิธีการดึงไส้ท่อออก อันนี้เป็นวิธีการดึงไส้ท่อนะครับ ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าไม่ออกเนี่ยเราก็ใช้ค้อนยางแล้วคีมหนีบแล้วเคาะๆหน่อยนึงมันก็จะออกแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าออกง่ายๆก็คือเป็นท่อใหม่นะครับ ท่อใหม่ นะครับ ถ้าท่อใช้แล้วก็ออกออกยากหน่อย ออกยากหน่อย นี่ท่อใหม่จะออกง่ายนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะเอายางนะครับที่เป็นของ Akrapovic แท้นะครับ อุดเข้าไปในรู นะครับ ยาง Akrapovic แท้อุดเข้าไปในรู ก็ดูตาม ภาพวิดีโอนี้ได้เลยครับ พออุดแล้วเราก็จะได้ตามภาพอย่างที่ที่ที่ผมทำไว้ให้ดูนะครับ นะครับ คือจุดสำคัญของ การเจาะครั้งนี้ครับ ก็ คืออันดับแรกเลยคือการ mark รูนะครับ mark รูให้มันตรงกับรูน็อตนะครับ ที่เราจะเจาะนะครับ อันนี้คือสำคัญสุดนะครับนะครับ แล้วสองก็ ลูกบล็อกเบอร์แปดต้องใช้ลูกบล็อกที่มีคุณภาพหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่งั้นหัวจะรูด โอเค จาก KD Project Racing ครับ ขอบคุณครับ